เออ เอาพิธีนะคะแห่นาครอบโบสถ์นะคะแม่แม่ ไปเลยเลยไอไป ไอ้นายนาคไปนายนาคเลยไอ้นักคนนาคเลย ยายฝากพัดลมนะยายฝากพัดลมให้นามีแน่ฝากพัดลมนามีแน่ เออ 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 สามรอบสามรอบ แห่นาครอบโบสถ์นะคะแม่แม่ มาเอาบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ โอ้บ่ท่านหยกหญิงเออกระสาจำยากเขาต้องใส่ขัน โอ้ยแม่รีบเฝ้ายากเกินยังเฝ้าเฝ้า เฝ้าก็ยังนี่เร่งนะพี่น้องว่าสั่นเร่ง เอาโทนตัวละว่ารับได้อยู่ว่าสันว่าฉันถามแล้ว รับได้อยู่รับได้อยู่ว่าสัน นี่เราก็จะสามรอบนะคะแม่แม่ แห่นาครอบโบสถ์สามรอบแล้วก็จะไปบวชขึ้นไปบวชนะคะนี่ ตอนนี้กำลังเป็นนาคอยู่นะคะยังไม่ได้เป็นพระนะคะ เอานี่ ไปบ่ท่านมูดอก อย่าฟ้าอย่าฟ้ามันประทานมันสิบ่อ้อมได้มันสิบ่อ้อมให้มันครบก่อน
ก็ต้องย่างก็ต้องย่าง
สองรอบเหลืออีกรอบสุดท้ายนะคะแม่แม่รอบสุดท้าย <laughs> อันนี้ก็ครบ3รอบแล้วนะคะ โอ้ยังไม่ครบนะคะแม่ๆเพิ่งได้2รอบนะคะเพิ่ง2รอบ อันนี้ครบแล้วนะคะครบแล้ว3รอบนะคะ ไปแตะโบสถ์เอาไปแตะประตูโบสถ์ก่อน แตะประตูโบสถ์อ่ะเบอร์อย่าเป่าลง ก็ต้องไปแตะประตูนะคะประตูโบสถ์ก่อน3ครั้งนะคะแม่ๆถึงจะเข้าโบสถ์นะคะบวชได้นะคะ เฮ้ยผัวกูดิ ยาง มันจะยางมาพี่คือเกามันจะออกมาคือเกามันล่างตีนอยู่ นี่ก็บวชเป็นพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆนี่ บอตุเตียมันจะย่างออกมาพี่เขารอใส่จะพี่ ย่างออกมาพี่ไล่ตั้งหัวสนมาเลย ฮะ ยางมาพี่พี่ ยางออกมายางออกมาไล่มาจากหนักเปกมาโอ้ยมอมเปกมาผุนมอมเปกมาผุน นี่ก็ใส่บาตรนะคะโอ้ยใส่เนี่ยค่ะนี่ เป็นขวัญถุงให้ ไอหลวง พี่นะคะแต่ตอนนี้เราเรียกเป็นหลวงพี่แล้วนะคะเนี่ยก็ใส่เป็นขวัญถุงใส่ออกมาเลยมอมเปกไล่มาเลยมอมเปกไล่มาไล่มาเขาจะค่อยใส่อยู่ทางนอก
มอมไหนยางออกก้อนนั่น
มอมเปกมอมเปกมาเลยไล่ ไล่มาแต่มอมเปกคุณ อันนี้ก็ใส่ขวัญถุงนะคะ ใส่เงินขวัญถุง นะคะ ไปบอกว่าให้ไล่มาทางนี้คือจังซูเทียแม่เขาจะค่อยใส่ทางผี ยางออกมาเดี๋ยวอะไรมาอยู่ นี่เราก็จะ ใส่บาตรเป็นขวัญถุงนะคะ ให้ หลวงพี่นะคะ ไว้ ใช้จ่ายนะคะ ตอนที่เป็นไอ้ พระนะคะ ทำบุญนะคะ พ่อแม่แม่ก็อยากร่วมทำบุญด้วยนะคะ จ้าบ่ทันหอดยามเดี๋ยวสิหอดยามอยู่
ยืนอยู่นี่ละ อยู่พี่ละ เออพอใหญ่ใส่พอจะใส่องค์แรก
อ่ะ ไล่ก่อนไล่ก่อน
ใส่องค์สอง
บ่ได้เอาแตงโมมาใส่บ่ ยังหนัก
<laughs>